มหาวิทยาลัยนานาชาติสแตมฟอร์ดจัดอบรมเชิงปฏิบัติการ Stamford เปิดโลก เอ ไอ สู่สังคมไทยอย่างยั่งยืนค่ะ วันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายนุกูลพรสมบูรณ์สิริ นายกเทศมนตรีเมืองชะอำ เป็นประธานเปิดอบรมเชิงปฏิบัติการ Stamford เอ ไอ เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาที่หอประชุมใหญ่มหาวิทยาลัยนานาชาติสแตมฟอร์ด วิทยาเขตหัวหินชะอำ อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี มีดอกเตอร์หยุนหลินหยาง ผู้อำนวยการฝ่ายบริหาร มหาวิทยาลัยนานาชาติสแตมฟอร์ด วิทยาเขตหัวหินชะอำ นายกิติพงศ์สิริเพชรเกษม นายกสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวหัวหินชะอำ นางทิพวรรณสุทัศน์ ประธานศูนย์การเรียนรู้ดนตรีนาฏศิลป์ท้องถิ่นเทศบาลนครหัวหิน ดอกเตอร์เรวิตาสายสุด หัวหน้าหลักสูตร เอ็ม บี เอ นางเบญจมาศอ่วมสะอาด ผู้อำนวยการฝ่ายกิจการนักศึกษา และองค์กรสัมพันธ์มหาวิทยาลัยนานาชาติสแตมฟอร์ด วิทยาเขตหัวหินชะอำ หน่วยงานภาครัฐ เอกชน นักธุรกิจ นักศึกษา และประชาชนกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ คนเข้าร่วม นายนุกูลพรสมบูรณ์สิริกล่าวว่า เอ ไอ หรือปัญญาประดิษฐ์คือกุญแจสำคัญในการยกระดับเศรษฐกิจท้องถิ่น และจะผลักดันเมืองชะอำและพื้นที่ใกล้เคียงให้ก้าวสู่สมาร์ทซิตี้ เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชน กิจกรรมนี้มุ่งส่งเสริมความรู้และทักษะด้านปัญญาประดิษฐ์ ได้รับเกียรติจากทีมวิทยากรผู้เชี่ยวชาญจาก Microsoft ประเทศไทย มาถ่ายทอดองค์ความรู้และแนวทางการประยุกต์ใช้ เอ ไอ ในการทำงานและธุรกิจยุคใหม่ โครงการนี้สะท้อนวิสัยทัศน์ของมหาวิทยาลัยในการเป็นผู้นำ ด้านการสร้างผู้นำดิจิทัล ผู้เข้าอบรมจะสามารถนำความรู้ที่ได้รับไปต่อยอดได้จริง ทั้งในการเรียน การทำงาน พัฒนาธุรกิจและชีวิตประจำวัน ดอกเตอร์หยุนหลินหยางกล่าวว่า โครงการ Stamford เอ ไอ จัดขึ้นภายใต้การริเริ่มของดอกเตอร์เรวิตาสายสุด หัวหน้าหลักสูตร เอ็ม บี เอ โดยแบ่งกิจกรรมออกเป็น สอง ช่วงได้แก่ภาคเช้า Smart Research with เอ ไอ ทู สำหรับนักศึกษา นักวิจัย และบุคลากรทางวิชาการ ภาคบ่าย เอ ไอ for Content and Creative Rights สำหรับนักศึกษาและประชาชนทั่วไป ซึ่งบรรยากาศภายในงานเป็นไปอย่างคึกคัก ผู้เข้าร่วมได้เรียนรู้ผ่านการบรรยายสาธิตและลงมือปฏิบัติจริง ตอกย้ำบทบาทของมหาวิทยาลัยนานาชาติสแตมฟอร์ด ในการเป็นศูนย์กลางการเรียนรู้ด้านดิจิทัล และเป็นแรงขับเคลื่อนสำคัญในการเตรียมความพร้อมสังคมไทยสู่อนาคตอย่างยั่งยืน
สวัสดีค่ะ ดรเรวิตาสายสุดค่ะ หัวหน้าหลักสูตรบริหารธุรกิจมหาบัณฑิต เอ็ม บี เอ นะคะ วันนี้เราจัดกิจกรรมเรื่องของโครงการ Stamford เอ ไอ เพื่อส่งเสริมทักษะทางปัญญานะคะ ที่จะเอาไปใช้งานได้จริง วันนี้ต้องบอกว่าวัตถุประสงค์ของการจัดงานจะเป็นเรื่องของการพัฒนาความรู้เรื่องของ เอ ไอ ให้กับ คนในพื้นที่นะคะคนท้องถิ่นในชุมชนของเรา แล้วก็เป็นอีกหนึ่งโครงการสำคัญที่ส่งเสริมในเรื่องของความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์นะคะเราจัดขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว แล้วก็เชื่อว่าวันนี้จะเป็นกิจกรรมดีๆ นอกจากจะร่วมกันทำเวิร์กช็อปแล้ว เราก็ยังจะได้ในเรื่องขององค์ความรู้ใหม่ๆเกี่ยวกับ เอ ไอ เอาไปใช้งานได้จริง เพราะฉะนั้นนอกจากเราจะเอาไปใช้งานเรื่องของงานวิจัยในช่วงบ่ายเราเป็น เอ ไอ for all นะคะสำหรับบุคคลทั่วไป ก็เปิดกว้างสำหรับประชาชนทุกคนที่จะเก่งขึ้นในเรื่องของ เอ ไอ เข้าใจเรื่องของ เอ ไอ สามารถใช้ เอ ไอ ได้อย่างมีจริยธรรม ก็โดยภาพรวมเพื่อ ส่งเสริม พันธกิจของมหาวิทยาลัยร่วมกับชุมชนในท้องถิ่นให้ก้าวไปข้างหน้าด้วยกันด้วยเทคโนโลยีเรื่องของ เอ ไอ ค่ะ
สวัสดีครับ ผมทนายตรินนวัฒน์อันตวงศ์ครับ เป็นนักศึกษาปริญญาโท เอ็ม บี เอ ของสแตมฟอร์ดครับ ก็ปัญหาของคนเรียนปริญญาโทนะฮะ ก็คือการทำวิจัย ซึ่งก่อนหน้านี้ยอมรับครับว่ากังวลมากๆ ว่าเราจะทำหัวข้ออะไร หาข้อมูลยังไง แต่วันที่เรามาวันนี้มาอบรมเรื่องการใช้ เอ ไอ ในการทำวิทยานิพนธ์ครับ ปรากฏว่าเราพบทางออกแล้วครับ ผู้ช่วยเรานะครับ ซึ่งผมมั่นใจว่าทุกคนที่มาอบรมวันนี้ฮะ ได้ความรู้ เยอะมากในการที่ใช้ เอ ไอ ในการในการสืบค้นทำวิทยานิพนธ์ในการเขียนหัวข้อต่างๆ ผมเชื่อว่ามีประโยชน์กับทุกคนรวมทั้งผมด้วยนะครับยังไงต้องขอบคุณการอบรมดีๆของสแตมฟอร์ดครั้งนี้ด้วยครับ ขอบคุณมากครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อแพรพลอยจินดาศิริพัฒน์นะคะ เอ ไอ ใช่ไหมคะ เอ ไอ ก็สามารถนำไปใช้ในการทำธุรกิจของเราได้ด้วยค่ะ เช่น การทำคอนเทนต์ การสร้างภาพ การตัดต่อค่ะ